สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับคลิปใหม่นะคะ ตอนแรกนั่งถ่ายอยู่ข้างนอกค่ะ แต่พอดีทั้งลมทั้งฝนกระหน่ำมาเลยค่ะ หน้าร้อนเมื่อคืน สององศา ฮัลโหล อ่า ก็เลยย้ายเข้ามาในบ้านดีกว่าค่ะ จะได้แบบนั่งทำแบบพูดแบบกรามไม่แข็งไม่ปากไม่สั่นนะคะ จะได้แบบเอออบอุ่นอบอุ่นแบบมีความสุข เอ่อ วันนี้เกริ่นยาวนะ เอ่อ จะชวนมาสร้างทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ เราเป็นคนโลกสวยใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราต้องวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ แต่ลาเวนเดอร์เนี่ยมันแพงใช่ไหมคะ ต้นหนึ่งก็เกือบสี่ร้อยบาทไทยสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าถ้าต้นแบบกระถางเล็กๆอ่ะ กระถางใหญ่ประมาณแค่แค่นี้ค่ะ แต่ว่าคือมาพร้อมดอกแล้วนะคะ เออ มีดอกมาครบ แต่ว่ากระถางไม่แน่ใจกระถางนี้ขนาดกี่นิ้วก็ไม่รู้อะค่ะ อืม ทีนี้จะซื้อมาทำแบบให้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยก็คงเสียเงินเยอะ เรื่องอะไรเราต้องเสีย เราอยากได้ของฟรี เราก็มาทำทุ่งเองดีกว่านะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ว่ามีความสุขค่ะ นั้น งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทำยังไง ไม่ยากค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมีกิ่งลาเวนเดอร์ก่อนค่ะ แล้วก็จะมาเลือกตัดเอานะคะ ตอนนี้มันเป็นช่วง summer แล้วมันก็เลยมีดอกเยอะแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังพอมีก้านที่ยังไม่ออกดอกบ้างนะคะ เช่นก้านนี้ เราก็จะเลือกก้านที่ยังไม่ได้แก่มากนะคะ แล้วก็ ตัดเอาไปปักชำค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะเลือกไปสักห้าหกก้านก็พอตัดประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ก็โกงนิดนึงค่ะ ใส่ดินมาจากนอกบ้านนะคะ เพราะว่าไม่อยากเอามาใส่ข้างในก็ทุกคนก็ใส่เป็นอยู่แล้วแหละเนาะ เอาดินแค่เอาดินใส่ ตัวกระถางนะคะ ก็ใส่มาให้เต็มค่ะ เป็นดินปลูกธรรมดานะคะ แล้วกิ่งลาเวนเดอร์ที่เราไปตัดมาเมื่อกี้เนี่ย คือเวลาเราเลือกตัดอะค่ะ เราก็แนะนำว่าให้เลือกที่มันเป็นยอด กิ่งอ่อนๆมันจะปักชำได้ดีกว่านะคะ มันติดง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะเลย เพราะว่าเคยลองใช้ก้านที่มันแก่แล้วอะค่ะ ตอนแรกคิดว่าเออมันน่าจะแข็งแรงกว่า น่าจะดีกว่า ที่ไหนได้ มัน มันเน่าอย่างเดียวนะคะ มันไม่งอก ทีเนี้ยจากที่ทดลองทำเองก็ตัวยอดเนี่ยแหละค่ะ จะง่ายสุด อ่ะ อันนี้เราก็แค่เด็ดใบล่างออกนะคะ แล้วก็ปักค่ะ ปักลงไปในดิน ทำเหมือนกันทุกต้นเลยนะคะ อืม เด็ดไปก็หอมไป มันหอมมากจริงค่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ โคตรง่ายเลยเนาะ แล้วก็ อุ้ย ง่ายมากเลยเนาะ ทีนี้ดินมันยังแห้งอยู่ใช่ไหมคะ เราก็รดน้ำให้ดินมันชุ่มหน่อยอะค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็เอาเขาไปวางในที่ร่มนะคะ ที่ไม่โดนแดดโดยตรง เพราะว่ามันจะทำให้เขาเฉาแดดได้อะค่ะ แดดช่วงหน้าร้อนอาจจะแรงนิดนึง ทีนี้พอเขาเริ่มติดรากแล้วเนี่ย เราก็ค่อยขยับขยาย อยากจะไปปลูกตรงไหนก็แล้วแต่ แต่ที่ปักไปทั้งหมดหกก้านนะคะ ก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าทุกก้านมันจะงอกราก ทุกก้านมันจะติด เราก็แค่เสี่ยงดวงเอาอะค่ะ ว่าจะโชคดีเท่าไหร่ แต่มันก็ยังดีกว่าไปซื้อต้นละสี่ร้อยเนาะ แต่ที่ทำมาคือส่วนใหญ่ก็จะติดนะคะ อืม นี่วางไว้ข้างๆค่ะ ดูให้ดูตัวอย่างต้นนี้ค่ะ มันดูแบบเป็นลาเวนเดอร์แบบโง่ๆมากเลย คือดูขี้เหร่อะ ตอนช่วง เอ่อ ต้นพฤษภา คือต้นลาเวนเดอร์เนี่ยมันยังไม่แตกใบออกมาใช่ไหมคะ มันเพิ่งจะหมดหนาวแล้วมันก็เพิ่งจะเริ่มแตกช่วงกลางๆพฤษภาละมั้ง ก็เด็ดมันออกมาใช้กรรไกรอะค่ะ ตัด ตัดแล้วก็เอาทั้งก้านแก่แล้วก็ก้านอ่อนที่เป็นยอดอะค่ะ เอามาปักๆรวมไว้ในกระถางเนี้ยแหละ เอาคือปักไว้เล่นๆ แล้วสุดท้ายที่เป็นก้านแก่นะคะ คือตายหมด ตายเกลี้ยงเลยปักไว้ประมาณ เจ็ดแปด ก้านมั้ง แล้วก็มีที่เป็นยอดอันเดียวมันก็ อันนี้น่าจะติดรากแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภา เพราะว่าลองดึงดูมันก็แบบแข็งๆแล้วอะค่ะ อืม เนอะส่วน ต้นนี้ ต้นนี้ก็ปักชำกิ่งเหมือนกันค่ะ ปักชำตั้งแต่เดือน เอ่อ ในบ้าน ตอนนั้นยังหนาวอยู่ประมาณเดือนมีนาหรือว่าเมษานี่แหละค่ะ ก็คือตัดจากต้นที่ปลูกจากเมล็ดอะค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านเขาไม่มีแสงใช่ไหมคะ เขาจะเริ่มยืดตัวให้สูงขึ้น เพื่อที่จะหาแสงแดด เพราะวางไว้ริมหน้าต่างอะค่ะ ทีนี้ก็เลยตัด ตัดตรงยอด ตัดตรงยอดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเอามาเสียบๆไว้ข้างๆ มันก็ติดให้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ อันนี้มี หนึ่งต้น ตอนนั้นอยู่ในบ้านที่ไม่ค่อยเยอะเนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ต้นค่ะ นี่ถ้าดูต้นนี้ยังมีก้านแบบแห้งๆอยู่เลย ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็มาจากการปักชำกิ่งก็ทำพร้อมกัน อันนี้ก็สองต้นนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าลาเวนเดอร์นี่เขาจะโตช้าหน่อยนะคะ ยิ่ง ปลูกจากเมล็ดนี่ยิ่งช้าใหญ่เลยค่ะ ตัวอย่างค่ะ ต้นนี้เนี่ยปลูกตั้งแต่ ปลูกจากเมล็ดนะคะ ซื้อ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก เดือนห้า ยี่สิบหก พฤษภาปี สองพันสิบเก้า ค่ะ อ่ะ อันนี้เขาอายุสองปี โอ้ เด็กน้อยสองปี ยังต้นแค่นี้อยู่เลยค่ะ ซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าจะออกดอกทันปีนี้หรือเปล่านะคะ แต่คือแค่ไม่ต้องดอกอะ แค่ใบน่ะ ก็หอมแล้วค่ะ คือใช้มือลูบๆเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเอามือมาดมอะ คือหอมมาก หอมติดมืออะ อ่า นะคะ ก็ ดูสิ มัน แค่ต้นมันก็สวยนะ สีสันมันก็แบบสวยงาม น่ารัก ยังไงก็ ปลูกเถอะค่ะ มาสร้างทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็วิ่งเล่นด้วยกันนะคะ เราจะเพาะชำ ปักชำใส่ในกระถางแล้วนะคะ แล้วเราก็ จะลองอีกวิธีหนึ่ง ก็คือเอามาปักไว้ใต้ต้นไม้อะค่ะ ใต้ต้นผักต้นอะไรก็ได้ที่ เอ่อ เขาจะได้อยู่ใต้ร่มนะคะ อันนี้ก็จะลองปักไว้ใต้ต้นมะเขือเทศค่ะ สักสองกิ่ง ก็ดูว่าเขาจะ ติดราก เขาจะงอกให้หรือเปล่านะคะ ทีถ้าเกิดว่าเขาติดรากขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวพอ เอ่อ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง เราก็ค่อยย้ายเขาไปปลูก ในกระถางอีกทีนึงนะคะ หรือว่าจะย้ายไปปลูกที่อื่นก็ได้ค่ะ ตาม ตามที่เราอยากให้เขาขึ้นนะคะ การขยายพันธุ์ลาเวนเดอร์ก็มีอีกทางหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเนี้ยเป็นต้นแม่ใช่ไหมคะ ต้นแม่เสร็จแล้ว พอดอกเขาโรยเนี่ยเขาก็ จะปลิวมาร่วงอยู่ตามพื้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ข้างล่างนี่ไม่มีดินเลยนะคะ เขาก็อยู่ได้เห็นไหม หลายต้นด้วย คือมีทั่วไปหมดอะค่ะ แล้วก็ มาถอนเขาไปแล้วก็ไปปลูกที่อื่นนะคะ อันนี้ก็ใช่ นะคะ ตรงนี้ก็อีกสามต้น อันนี้อยู่ใต้ต้นเชอรี่นะคะ หนึ่ง ก็มี มีอีก อืม ฝั่งนี้ก็ลาเวนเดอร์อีกแล้วค่ะ อันนี้ปลูกไว้สองปีแล้วนะคะ ต้นนี้เพิ่งจะเอาที่เพาะเมล็ดมาปลูกเมื่อตอนปีนี้ค่ะ อันนี้สลัดหรือต้นไม้ก็ไม่รู้ ฝั่งนี้ก็ อุ๊บ อันนี้ก็เพิ่งเอามาลงปลูก ลงดินเหมือนกัน อันนี้ที่ปลูกปีที่แล้วตายนะคะ อันนั้นต้นใหม่ อันนี้ก็เพิ่งปลูกค่ะ สองต้นฝั่งนี้ ตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็มี ปลูกลาเวนเดอร์ไว้เหมือนกัน <laughs> อย่างที่บอกอยากมีทุ่งลาเวนเดอร์เป็นของตัวเองค่ะ สอง ต้นที่สาม อันนี้ต้น ต้นนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว นะคะ ตลอดในอีกสามต้น ฝั่งนี้ใต้ต้นไม้ก็มีอีกค่ะ มีอยู่ประมาณสี่ ห้า ห้าต้นนะคะ อันนี้มีปลูกต้นเล็กๆก็ปลูกปีนี้ ก็อันนี้ต้นใหญ่ๆที่มีดอกแล้วก็ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวที่ต้นใหญ่ๆในกระถาง เดี๋ยวจะเอามาลงตรงเนี้ยค่ะ เอาลงให้เต็ม ฝั่งนี้ ก็จะมีอยู่ข้างหลังโน่นนะคะ นะคะ อืม อันนี้ก็เริ่มจะออกดอกแล้ว ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ขึ้นอยู่ข้างต้นรานังคิวลัส ปลูกไว้ยี่สิบ ต้น แต่ว่า มันขึ้นไม่พร้อมกัน อันนี้เพิ่งขึ้นมา ต้นแรกที่เหลืออีกสิบเก้าต้นอยู่ไหนไม่รู้ ไหนๆก็เดินออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำสเต็ก ก็ เก็บใบไทม์เอาไป ย่างเนื้อโอ๊ย มันจะทำให้เนื้อหอมหอมมากนะคะใบไทม์เนี่ยใช้อบมันฝรั่งก็ได้ อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว มันก็มีดอกเหมือนกันนะเนี่ย ดอก ดอกมาค่ะ เออ ดอก อืม นะคะ มือหนึ่งใช้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ค่ะ ความลำบากต้องมานั่งกลางร่ม อยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้าน อืม เพื่อถ่ายคลิป ค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ถึงไม่ได้อะไรอย่างน้อย อ๋อ อะไร ไอ้นี่ก็จะวิ่งเล่นทุ่งลาเวนเดอร์อย่างเดียวเลย ไม่ได้ประโยชน์ก็นะ ขำๆไปค่ะ แต่ว่ามัน มันปลูกได้จริงๆนะคะ ถ้ายังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย